สวัสดีครับพบกับผมมอสนะครับที่เต็นท์ยีนออโต้คาร์ วันนี้ช่วงบ่ายเหมือนเดิมครับมาส่งมอบรถนะครับก่อนส่งมอบสัมภาษณ์ความประทับใจกับลูกค้าสักนิดนึงนะครับวันนี้มารับรถเป็น MU7 คันนี้สวยๆหล่อๆตัว choice ด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณแม่คุณพ่อนะครับ <laughs> สัมภาษณ์นิดนึงว่าวันนี้มารับรถมีความประทับใจยังไงบ้างครับผมกับยีนออโต้คาร์เรา
โอ้
ก็ดีมากครับบริการดีด้วยครับ
ครับผม
รวดเร็วด้วยค่ะ
รวดเร็วด้วยนะคุณแม่วันแรกมาดูรถอ่ะเป็นยังไงบ้างครับผมการบริการของที่นี่
ค่ะ ค่ะประทับใจมากเลยค่ะ
ประทับใจนะโอเคครับแล้วไฟแนนซ์นะครับคุณแม่นานไหมยากไหม
ไม่นานค่ะ
กี่วัน3 วันนะโอเคครับเดี๋ยวต้องสอบถามก่อนได้ดูรถที่ไหนมาบ้างไหมครับ
ได้ดูค่ะ
ดูมาบ้างเนาะโอเคแต่ก็สุดท้ายก็มาถูกใจที่นี่นะครับนั้น
ดูอยู่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
คุณแม่คุณพ่อฝากนิดนึงฝากเต็นท์ยีนออโต้คาร์เรานิดนึงครับ
ก็
ให้คนลูกค้าทางบ้านมาสัมภาษณ์ครับผม
เออจะอู้ก้า อู้เก่ง
คุยไม่เก่ง โอเคไม่เป็นไรคุณแม่ก็ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสแล้วก็ไว้วางใจที่มาออกรถกับเต็นท์ยีนออโต้คาร์เรานะครับก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยๆนะขอบคุณครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
รถสวย รถงาม คุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร